สอนวิธีตั้งเสียงเรียกเข้าเป็นเพลงชาติไทยแบบนี้ นี่ ทำไงไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะ คลิปนี้ผมจะค่อยๆทำช้าๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนตามไม่ทัน ให้หยุดคลิปแล้วค่อยๆทำตามนะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่ TikTok เพื่อที่จะหาเพลงนะ เสร็จแล้วมาที่แว่นขยายขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้ามาได้เลย แล้วพิมพ์คำว่าเพลงชาติไทยครับ เสร็จแล้วกดคำว่าเพลงชาติไทยได้เลยครับ มันจะขึ้นเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆกดเข้ามาได้เลยครับ เสร็จแล้วกดที่คลิปแช่ค้างไว้แบบนี้ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา แล้วกดคำว่าบันทึกวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับ รอสักครู่ แค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูคลิปของเราในแกลเลอรี่กันเลยครับ อันนี้ก็คืออยู่ในแกลเลอรี่นะ ลองกดเล่นดู ต่อมาให้เพื่อนๆเข้ามาที่การตั้งค่าได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลง เลื่อนลงนิดนึง แล้วมาหาคำว่าเสียงและการสั่นตรงนี้กดเข้ามาได้เลยครับ เลื่อนลงนิดนึง ให้เพื่อนๆมาหาคำว่าเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ กดเข้ามาได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้คำว่าเสียงเรียกเข้าวิดีโอ กดเข้ามาได้เลยครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วจะเห็นเพลงที่เราเพิ่งโหลดมาจาก TikTok เมื่อกี้เห็นไหมครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็กดเข้ามาครับ นี่ เวลาคนตัวเข้ามันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดตั้งค่าตรงนี้ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เวลาที่คนตัวเข้ามันก็จะขึ้นเป็นเพลงธงชาติแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำแล้วมีคำถามหรือว่ามีปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อ เดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้ครับ